นี่คือ Mister Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้
พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือ ยู เอส Treasury Bonds ที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยและไร้ความเสี่ยง แต่ตอนนี้สถานะนั้นกำลังถูกตั้งคำถามครั้งใหญ่ เกิดอะไรขึ้น วันนี้ Mister Messenger Talk Podcast จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมพันธบัตรสหรัฐเนี่ยถึงถูกเรียกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Safe Haven นะครับ ในช่วงวิกฤตการเงินปี สองพันแปด จนถึงเหตุการณ์นายวันวันหรือแม้แต่กระทั่งตอนที่อันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือประเทศสหรัฐนั้นถูกปรับลดลงโดย Credit Rating Agency แต่เวลาช่วงแบบนั้นเนี่ยนักลงทุนทั่วโลกจะแห่เทขายสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าโภคภัณฑ์ โดยสินทรัพย์เป้าหมายที่นักลงทุนเนี่ยทั่วโลกมักจะแห่เข้าไปซื้อในยามที่ต้องการความปลอดภัยมักจะเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เพราะมันเป็นเหมือนแหล่งหลบภัยที่มั่นคง เพราะราคาพันธบัตรเนี่ยมักจะพุ่งขึ้นในตอนที่มีคนเข้ามาซื้อมากแล้วก็ทุกคนก็เชื่อกันว่ารัฐบาลสหรัฐไม่มีวันเบี้ยวหนี้ แล้วก็ด้วยความที่ Credit Rating นั้นอยู่ในระดับ Triple A หรือว่ามีระดับความเสี่ยงต่ำมากที่สุดในโลกจึงเป็นที่ต้องการในสถานะในตอนที่เกิดวิกฤตขึ้นมานะครับ สิ่งที่ทำให้พันธบัตรสหรัฐแข็งแกร่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินในกระเป๋าของสหรัฐหรือว่าขนาด gdp ที่ใหญ่กว่าแค่เพียงเท่านั้นหากแต่เป็นความเชื่อมั่นจากทั่วโลกครับ นักลงทุนทั่วโลกนั้นส่วนใหญ่นะอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่นั้นเชื่อมั่นในระบบการเงินของโลกและการเมืองของสหรัฐว่ามีความเสี่ยงต่ำแล้วก็มีความทนทาน มีความ resilient ก็คือมีความยืดหยุ่นต่อสภาวะเศรษฐกิจเจอเศรษฐกิจตกต่ำยังไงเดี๋ยวก็ผ่านไปได้เจอขวากหนามอะไรก็มักจะผ่านไปได้ คุณจิมแกลนส์จากทาง Glantz Interest Rate Observer นะครับเคยกล่าวไว้ว่าความแข็งแกร่งของพันธบัตรและเงินดอลลาร์เนี่ยมาจากการที่โลกเชื่อในความสามารถของอเมริกา แต่คำถามคือถ้าความเชื่อมั่นนี้มันเริ่มสั่นคลอนล่ะจะเกิดอะไรขึ้น และมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนนะครับเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานี้เองที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศสงครามการค้าครั้งใหญ่ด้วยการเก็บภาษีตอบโต้จากหลายสิบประเทศ ตลาดการเงินเริ่มปั่นป่วนทันที ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยร่วงลงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น ค่าเงินดอลลาร์เริ่มอ่อนค่าอย่างหนักเมื่อเทียบกับค่าเงินยูโร แล้วก็สวิสฟรัง แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือพันธบัตรสหรัฐครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาที่ตลาดหุ้นมีการพักฐานแบบนี้ มักจะมีเงินไหลเข้าไปลงทุนในพันธบัตรและทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนั้นปรับตัวลดลง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครับ พันธบัตรสหรัฐกลับถูกเทขาย โดยเฉพาะพันธบัตรสหรัฐตัวที่อายุยาวๆมากกว่า สิบ ปีและ สามสิบ ปีขึ้นไป อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อายุ สามสิบ ปีเนี่ยพุ่งขึ้นจาก สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปที่ สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียว และที่แย่กว่านั้นคือตัวพันธบัตรอายุ สิบ ปี พุ่งขึ้นถึงประมาณ หกสิบห้า basis point ไปแตะที่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกเนี่ยเทรดอยู่ระดับต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ นักวิเคราะห์จาก ไอ เอ็น จี เขาบอกว่าพันธบัตรสหรัฐไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอีกต่อไปณชั่วโมงนี้ แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นสินค้าที่ต้องมลทิน มีแต่คนอยากที่จะแห่เทขายมัน ต้องบอกว่าเหตุการณ์การที่บอนด์ยิลด์ปรับตัวภายในวันสองวันในระดับ ห้าสิบถึงหกสิบ basis point นั้น ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ในตลอดอายุประมาณ สามสิบ ปีที่ผมอยู่ในตลาดมา คำถามอยู่ที่ความผันผวนของตลาดและกลยุทธ์เนี่ย อะไรเนี่ยที่ทำให้ ตัวบอนด์ของ สหรัฐเนี่ยถูกเทขายออกมา จริงๆแล้วในตลาดบอนด์นะครับ มันมีกลยุทธ์เทรดอันหนึ่งที่เรียกว่า basis trade นะครับ basis trade คืออะไร ลองนึกภาพว่านักลงทุนคนหนึ่งเนี่ยพยายามทำกำไรจากความต่างเล็กๆน้อยๆของพันธบัตร ที่มีอายุหลายๆช่วงอายุอย่างเช่น สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี ปกติแล้วเวลาดอกเบี้ยขึ้นลงเนี่ยราคาพันธบัตรมักจะวิ่งตามกันถูกไหมทุกคน นั้นเวลาสมมุติว่ามันอาจจะมีนักลงทุนบางคนที่ขายพันธบัตรอายุยาวแต่ตัวสั้นเขายังเลือกถืออยู่ คนที่ทำการ arbitrage หรือใช้กลยุทธ์ basis trade เนี่ยเมื่อเห็นว่าตัว basis หรือว่าตัวผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยมันถ่างมากเกินไป บางคนก็อาจจะไปซื้อตัวที่ถ่างมากเกินไป แล้วก็ไปขายตัวที่แคบ เรียกว่ากลยุทธ์แบบนี้ว่า basis trade เพื่อทำให้ตลาดมันกลับเข้าสู่สมดุล แต่ปรากฏว่าความผันผวนแบบที่เราเห็นเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนเนี่ยเขาบอกว่ากลยุทธ์ basis trade พังทลายครับ เพราะว่าตราสารอายุยาวๆเนี่ยมันถูกเทขายรุนแรงจน basis point เนี่ยถ่างกว้างมากๆเมื่อเทียบกับตราสารระยะสั้น แล้วบีบให้เทรดเดอร์หรือ hedge fund ที่ทำกลยุทธ์ basis trade เนี่ยทำต้องทำการปิด position ตัวเอง แล้วเกิดแรงขายซ้ำมากขึ้นไปอีก ทำให้ตัว ราคาพันธบัตรเนี่ยปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับ ย้อนกลับไปว่าเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ดีกลยุทธ์ basis trade ถึงมีปัญหาแล้วทำไมบอนด์ถึงถูกเทขาย ก็ต้องกลับไปดูนะครับวันที่เจ็ดเมษาเวลาประมาณ สิบโมงสิบห้านาทีตามเวลาอเมริกาก็แถวๆประมาณสี่ทุ่มบ้านเรานะ มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าคุณทรัมป์อาจจะหยุดเก็บภาษีเก้าสิบวัน แล้วสักพักหนึ่งทำเนียบขาวเนี่ยก็รีบออกมาปฏิเสธว่าเป็น fake news แต่เพียงแค่สองวันต่อมานะคือวันที่เก้าเมษาเนี่ยทรัมป์ออกมาประกาศว่าเขายอมถอยจริงๆการเขาขอประกาศการชะลอการเก็บภาษีนะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังเก็บเหมือนเดิมแต่ reciprocal tariff ที่เก็บกับประเทศอื่นๆมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยกเลิกแล้วก็ดีเลย์ออกไปอีกเก้าสิบวันโดยพูดชัดเจนว่า ผมดูตลาดพันธบัตรอยู่นะมันกำลังสวยเลย ในตอนที่ตอนที่บอนด์ยิวมันกำลังปรับตัวลงตอนที่ประกาศตัวภาษีตอบโต้ สองเปอร์เซ็นต์ แต่สักพักหนึ่งก็ออกมาแล้วก็โพสต์ใน Truth Social นะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ผมเห็นคนเริ่มตื่นตระหนกแล้ว ในประมาณวันที่แปดวันที่เก้าคือมีแรงเทขายพันธบัตรออกมา คือถ้าทรัมป์โพสต์ว่าเมื่อคืนเห็นคนเริ่มตระหนกตื่นตระหนกแล้วตอนที่ตลาดหุ้นอเมริกานะดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเขาลงกันเละเทะอ่ะมันก็พอจะบอกได้กันว่าอ๋อแสดงว่าทรัมป์ก็ดู Market Sentiment ในภาพรวมและดูตลาดหุ้นด้วย แต่การที่ตลาดหุ้นลงมาก่อนหน้านี้แล้วแต่แกมาโพสต์เรื่องนี้ณวันที่ตลาดพันธบัตรมีปัญหาเนี่ยแสดงให้เห็นว่า indicator ของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้แคร์ตลาดหุ้นมากนะณตอนนี้แต่เขาแคร์ตลาดพันธบัตรซะมากกว่านะครับ คำถามคือแล้วอะไรอ่ะทำให้ทรัมป์เปลี่ยนใจในการที่จะ delay การเก็บภาษีจากคนอื่นออกไปอีกเก้าสิบวัน คำตอบคือทรัมป์กลัวเศรษฐกิจของสหรัฐจะพังครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรเพราะว่าถ้าปล่อยให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีเนี่ยนะพุ่งขึ้นไปทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสามสิบปีทะลุขึ้นไปแบบ หกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากขึ้น ถึงขนาดที่คุณลอเรนซ์ซัมเมอร์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังนะออกมาเตือนครับว่าตลาดโลกกำลังปฏิบัติกับสหรัฐเหมือนกับสหรัฐเป็นแค่แค่เพียงประเทศเกิดใหม่ที่มีปัญหาอยู่เท่านั้นและถ้าไม่ระวังอาจจะเกิดเป็นวงจรอุบาทที่ทำลายหนี้สาธารณะและการขาดดุลงบประมาณจะยิ่งบานปลาย เพราะอะไรเพราะว่าการที่ต่างชาติหรือมีแรงเทขายจากนักลงทุนนะอาจจะต่างชาติหรือในประเทศก็แล้วแต่ซึ่งตอนนี้มีข่าวลือว่าที่พันธบัตรสหรัฐโดนเทขายอาจจะเป็นจีนหรือเปล่าเพราะจีนเป็นก็เรียกว่าเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของสหรัฐณตอนนี้เลยอาจจะใช้วิธีเร่งเทขายแล้ว bond yield สหรัฐจึงดีดตัวขึ้น ผลจากการที่ bond yield สหรัฐดีดตัวขึ้นมาเนี่ย คุณต้องอย่าลืมนะว่าปีนี้สหรัฐมีหนี้ครบกำหนดประมาณหนึ่งในสี่ถึงเกือบเกือบหนึ่งในสามของปริมาณหนี้ที่ตัวเองมี ถ้าต้องมาออกพันธบัตรใหม่ในขณะที่สภาวะคืออัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นสูงอย่างนี้มันแปลว่ารัฐบาลอเมริกาจำเป็นต้องแบกภาระหนี้ก้อนโตและมันไม่ใช่แค่รัฐบาลนะทุกคน มันแปลว่าคนในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐ สินเชื่อบ้านหรือแม้แต่บริษัทเอกชนที่กู้ยืมตังอยู่ถ้าอัตราดอกเบี้ยมันยังพุ่งสูงอยู่และอยู่ในระดับนี้มันก็แปลว่าหาเงินมาได้ทั้งทีแทนที่จะเป็นกำไรกลับเข้ากระเป๋ากลับต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยที่สูงมันจะทำให้เศรษฐกิจอาจจะล่มสลายหรือพังทลายได้จริงอย่างที่ลอเรนซ์ซัมเมอร์เขาเตือนไว้นะครับ นักลงทุนอย่างเราเนี่ยต้องปรับตัวยังไงในสถานการณ์นี้นะ มาดูผลกระทบก่อน การที่ตลาดพันธบัตรมีแรงเทขายแบบนี้ นักลงทุนต่างชาติอาจจะเร่งถอนตัว ตอนนี้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยถือพันธบัตรสหรัฐนะประมาณเจ็ดล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ถือหุ้นอเมริกาประมาณสิบเก้าล้านล้านแล้วก็ถือลงทุนในหุ้นกู้เอกชนของบริษัทข้างในอเมริกาอีกประมาณห้าล้านล้าน ถ้าพวกเขาอยากจะขายนะนี่คือแรงกระเพื่อมที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นและตลาดตราสารหนี้ ของสหรัฐในเฟสต่อมานะครับ อย่างที่สองตอนนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ก็คือราคาทองพุ่งครับเพราะว่าเมื่อพันธบัตรสหรัฐไม่ปลอดภัยและค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าแบบนี้สถานะของ safe haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัยจึงเหลือแค่เพียงสินทรัพย์เดียว นั่นก็คือทองคำเราจึงเห็นราคาทองคำพุ่งขึ้นทำ all time high ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและแถมมีรายงานว่าธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะจีนนะยังสะสมทองคำอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ อย่างที่สามนะครับผลกระทบก็คือมันจะเป็นเรื่องท้าทายของเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐแล้วครับ เฟดเนี่ยน่าจะต้องกังวลละครับว่าถ้าภาษีของทรัมป์มาแล้วทำให้เงินเฟ้อพุ่งเพราะนี่ก็ยังเรียกเก็บภาษีจากจีนนะตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมทุกคน แล้วภาษีของอ่าสินค้าที่จีนขายที่อเมริกาส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่อยู่ในวอลมาร์ทที่ผู้บริโภคจะรู้สึกตรงๆแน่ๆถ้าขยับราคาสินค้าเพิ่มขึ้นมา ถ้าเงินเฟ้อพุ่งแล้วเศรษฐกิจดูมีปัญหา เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้ไม่เร็วๆนี้นะและนี่เป็นความท้าทายที่นักลงทุนที่หวังพึ่งพันธบัตรระยะยาวเนี่ยเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยอาจจะพึ่งไม่ได้และเกิดแรงเทขายณตอนนี้นะครับ คำถามคือแล้วเราควรทำยังไง รัสเซล บราวเน็ตนะครับจาก BlackRock เนี่ยเขาบอกว่าอย่าคาดหวังว่าพันธบัตรระยะยาวจะทำหน้าที่ในการป้องกันและก็ปกป้องเงินลงทุนของคุณได้เหมือนเดิม สิ่งที่ควรทำมีอยู่สามอย่างครับ หนึ่ง กระจายความเสี่ยงไปยังสินทรัพย์อื่น สอง คือยังต้องจับตาสถานการณ์เรื่องดอกเบี้ยก็ดูที่เงินเฟ้อนั่นแหละว่าเป็นยังไงแล้วดอกเบี้ยมีโอกาสลดไหมและอย่างที่สามใจเย็นๆครับ ตัวคุณบราวเน็ตเนี่ยบราวแบ็กเนี่ยเขาบอกว่าอย่าตื่นตระหนกนะครับ ย้อนกลับไป อี พี ก่อนหน้านี้นะผมคุยกันถึงว่าเรดาริโอเขาบอกว่าการที่ทรัมป์เก็บภาษีรอบนี้ มันเป็นแค่ top of the iceberg หรือเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งมันมีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นแล้วก็เรากำลังอยู่ใน process ของการที่ระบบการเงินโลกแบบเก่ากำลังจะล่มสลาย เรดาริโอก็บอกไว้ว่าวิธีการจัดการการลงทุนณตอนนี้ควรจะรับมืออย่างไรเขาก็บอกไว้ว่า ควรจะก็เรียกว่าตั้ง portfolio ที่เรียกว่า all weather portfolio ผมขอมาทวนอีกทีหนึ่งนะครับ บอกว่าเรเดโอบอกว่าหลักการอย่างที่หนึ่งคือต้องกระจายการความเสี่ยงอย่างแท้จริงหรือเรียกว่า true diversification เรเดโอเรียกสิ่งนี้ว่า all weather portfolio คือกระจายเงินลงทุนครับลงทุนหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ระยะสั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ระยะยาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ระยะสั้นหรือเงินสด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าโภคภัณฑ์ทองคำประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรืออสังหาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เรเดโอบอกกระจายความเสี่ยงอย่างที่สองทองจำเป็นต้องมีในพอร์ตไม่ว่าคุณจะถือเป็นทองคำจริงหรือว่าเป็น etf ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จำเป็นต้องมีนะครับอย่างที่สามคือต้องมี การกระจายการลงทุนไปยังภูมิภาคอื่นๆก็คือสหรัฐจะอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำโลกฝ่ายเดียวอีกต่อไป โลกจะเริ่มคือแตกระแหงและอาจจะมีความสัมพันธ์แบบที่ไม่ได้เป็น single power หรืออำนาจเดียวเหมือนเดิมฉะนั้นการลงทุนในหุ้นกลุ่ม emerging market เช่นอินเดียเวียดนามอินโดนีเซียเรเดโอบอกว่าต้องกระจายไว้นะครับแล้วก็หุ้นที่ไม่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนยกตัวอย่างเช่นหุ้นเทคโนโลยีในยุโรปหรือหุ้นพลังงานสะอาดที่เกิดธีม climate change ขึ้นมาเนี่ยยังไง คือโลกก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องหาพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนมาแทนที่จะยังปล่อยก๊าซคาร์บอนอยู่นั่นเองนะครับ อย่างที่สี่ครับเรโอบอกว่าต้องมีสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดได้จริงเช่นพวกหุ้น High Dividend กองทุน REIT ที่มีสัญญาเช่าระยะยาว Infrastructure Fund หรือว่ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานที่จ่ายอัตราการปันผลแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสงครามการค้าก็บอกว่าต้องมีสินทรัพย์แบบนี้ในพอร์ตเพิ่มขึ้น และอย่างสุดท้ายครับ เรเดโอบอกไว้ว่า ปรับมุมมองจาก buy and hold เป็น dynamic asset allocation บอกว่าเราจะถือยาวซื้อและถือยาวลืมแบบเดิมอาจจะไม่ได้เพราะเราอยู่ในโลกที่มันผันผวนแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนที่สุดในครั้งหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นต้องยืดหยุ่นนะครับถ้าสงครามยืดเยื้อให้ไปถือ domestic focus มากกว่า global export ถ้าเกิดเศรษฐกิจถดถอยให้กลับมาถือพันธบัตรระยะยาวของประเทศที่คุณอยู่หรือว่า REIT รับอัตราปันผลที่จ่ายคงที่ ถ้า เอ ไอ เติบโตแรงจำเป็นที่จะต้องมี exposure ของหุ้นกลุ่ม เอ ไอ Semiconductor หรือ Data Center และนี่คือสิ่งที่ Ray Dalio บอกไว้ในแง่ของการรับมือกับในช่วงเวลาที่พันธบัตรสหรัฐซึ่งดูเหมือนสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ดูอาจจะไม่ต่อปลอดภัยอีกต่อไปถ้าหากทรัมป์ยังเดินเกมเสี่ยงแบบนี้ก็หวังแต่ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายแล้วทรัมป์จะคิดได้นะครับว่าสิ่งที่เขาทำไม่เป็นผลดีกับโลกและไม่เป็นผลดีกับสหรัฐเอง สวัสดีครับ